สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ แถลงการสำนักพระราชวังเรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินมาประทับณโรงพยาบาลศิริราชฉบับที่สาม วันนี้คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้รายงานพระอาการทั่วไปหลังผ่าตัดว่ารู้พระองค์ดี หายพระทัยได้ดี ยังมีพระประหลอดหรือไข้บางช่วงเวลา การเต้นของพระหทัยลดลงใกล้เคียงปกติการตรวจพระหทัยด้วยคลื่นไฟฟ้าเป็นระยะติดต่อกัน ไม่ปรากฏว่ามีการเปลี่ยนแปลง ยังมีพระอาการเจ็บบริเวณแผลที่ส่องกล้องตัดถุงพระปิตะหรือถุงน้ำดี คณะแพทย์ได้ถวายการดูแลอย่างใกล้ชิด และยังคงถวายน้ำเกลือพระโอสถปฏิชีวนะกับสารอาหารทางหลอดพระโลหิตต่อไป ผลการตรวจพยาธิวิทยาของพระปิตะหรือถุงน้ำดีที่ตัดออกมาแล้วพบว่ามีการอักเสบและไม่พบความผิดปกติของเซลล์ในผนังของพระปิตะหรือถุงน้ำดี จึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง เจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมเซ็นทราแอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์จังหวัดอุดรธานี ทรงเปิดประชุมวิชาการ Dual Excellence Conference หรือการประชุมวิชาการว่าด้วยการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีครั้งที่สอง จัดโดยสมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย ร่วมกับสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเบอร์ลิน กระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงความร่วมมือด้านเศรษฐกิจและพลังงานของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี และสมาคมคุณวุฒิวิชาชีพสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้เกี่ยวกับระบบการศึกษาทวิภาคีของเยอรมนี ซึ่งให้ความสำคัญต่อการเรียนการสอนภาควิชาการในสถาบันการศึกษา ควบคู่กับการฝึกงานด้านอาชีพในสถานประกอบการหรือโรงงานอุตสาหกรรม ภายใต้ความร่วมมืออย่างใกล้ชิดระหว่างสถาบันการศึกษาและภาคธุรกิจ นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญในการผลักดันความร่วมมือพัฒนาการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีให้เป็นรูปธรรม การประชุมครั้งนี้มีผู้เชี่ยวชาญด้านอาชีวศึกษาจากประเทศเยอรมนีกว่า ห้าสิบ คน และผู้แทนสถาบันอาชีวศึกษาชั้นนำของไทยกว่า สิบ สถาบัน มาแลกเปลี่ยนข้อมูล นำเสนอนวัตกรรมด้านอาชีวศึกษา และแสวงหาความร่วมมือกับสถานศึกษาอาชีวศึกษาของไทย รวมทั้งขยายความร่วมมือไปยังประเทศเพื่อนบ้าน อาทิ กัมพูชา ลาว เมียนมา และเวียดนาม เพื่อรองรับความต้องการด้านแรงงานภาคอุตสาหกรรมในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน โอกาสนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำรัสเปิดการประชุมความสำคัญตอนหนึ่งว่า อาชีวศึกษามีความสำคัญในการพัฒนาประเทศอย่างมาก แต่ถูกมองว่าด้อยกว่าการศึกษาในระดับอุดมศึกษา การประชุมครั้งนี้จะช่วยแก้ปัญหาดังกล่าวได้ สำหรับระบบทวิภาคีที่เชื่อมโยงความรู้ทั่วไป และทฤษฎีเข้ากับการฝึกอบรมทักษะด้านอาชีพ จะช่วยให้นักศึกษาสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ ซึ่งเยอรมนีมีชื่อเสียงด้านระบบทวิภาคี และสถาบันการศึกษาหลายแห่งของไทยก็นำมาปรับใช้ เชื่อมั่นว่าอาชีวศึกษาหรือการฝึกอาชีพสามารถทำได้ในการเรียนทุกระดับและในท้องถิ่น เช่น โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ก็นำระบบดังกล่าวมาปรับใช้ และประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง นอกจากนี้วิทยาลัยเทคโนโลยีจิตรลดาที่ตั้งขึ้นตามพระราชดำริ ก็เป็นสถาบันอาชีวศึกษาที่นำระบบทวิภาคีมาใช้ในการเรียนการสอนเช่นกัน แต่ต่างจากเยอรมนี คือจะให้นักศึกษาเรียนทฤษฎีก่อน แล้วจึงส่งไปฝึกงานกับบริษัทหรือโรงงานอุตสาหกรรม ต่อจากนั้นทรงฟังการบรรยายหัวข้อต่างๆจากผู้บริหารและผู้เชี่ยวชาญด้านอาชีวศึกษาจากประเทศเยอรมนี และทอดพระเนตรนิทรรศการความร่วมมือพัฒนาการอาชีวศึกษาไทยเยอรมัน รวมทั้งผลงานของนักศึกษาจากสถาบันอาชีวศึกษาเอกชน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเป็นประธานในงานไทยไนท์ สองพันสิบสี่ ณ เมืองปูซานสาธารณรัฐเกาหลี
วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีตามเวลาท้องถิ่นของเมืองปูซาน สาธารณรัฐเกาหลี ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย สอง ชั่วโมง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังห้องบอลรูม โรงแรมปาร์คไฮแอทปูซาน เมืองปูซาน สาธารณรัฐเกาหลีทรงเป็นประธานงานไทยไนท์ในโครงการส่งเสริมธุรกิจบันเทิง ในงานปูซาน International Film Festival สองพันสิบสี่ ตามคำกราบทูลเชิญของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ โดยมีนางอภิรดีตันตราภรณ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายกุลกุมุตสิงหราณอยุธยา เอกอัครราชทูตณกรุงโซล นางนันทวรรณ ศกุนตนาค อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ พร้อมด้วยข้าราชการจากกระทรวงพาณิชย์ และสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโซลเฝ้ารับเสด็จ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์จัดงานไทยไนท์ขึ้น เพื่อส่งเสริมธุรกิจบันเทิงของไทย และแสดงศักยภาพความพร้อมของอุตสาหกรรมภาพยนตร์และบันเทิงของไทย ทั้งในด้านการผลิต สถานที่ถ่ายทำ ซี จี และ Post Production ตลอดจนบุคลากรที่มีความชำนาญ และมีความคิดสร้างสรรค์ เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ ในงานมีผู้ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์และบันเทิง ผู้ประกอบการธุรกิจบันเทิง ผู้กำกับภาพยนตร์ ดารานักแสดง และสื่อมวลชนจากประเทศต่างๆ เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก โอกาสนี้มีพระดำรัสเปิดงาน ไทยไนท์
Also be the voice of a nation.
โดยทรงกล่าวถึงความสำคัญของ sound หรือ
The music and words recorded in the film soundtrack
เสียงที่นำมาใช้ในภาพยนตร์ โดยเฉพาะ Sound of Siam ที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของประเทศไทย
echo across the world in cinemas and homes.
นอกจากนี้ เทคโนโลยีด้านเสียงของไทยยังเป็นที่ยอมรับทั่วภูมิภาคเอเชีย
This voice can be heard a little closer together. This year we celebrate the unique voice of Thailand in the Sound of Siam. In nineteen twenty-seven, when actor Al Jolson first told us, "You ain't heard nothing yet," sound joined the moving image and a new medium for storytelling was born. In the early days when international films came to Thailand, actors in the cinema provided a live translation for audiences, often also imitating the sound effects. Thankfully, equipment has improved in the years since, and Thailand can now boast the latest sound technology both in cinemas and in post-production facilities. Filmmakers from across Asia, including such great directors as Wong Kar-wai, have sought the expertise and skills that Thai facilities can bring the vital stage to, to the vital stage of mixing their film soundtracks. Ladies and gentlemen, Thai studios have found increasing success for their films in the international market. It's gratifying to see Pee Mak Phra Khanong being released last month here in Korea and bringing its classic tale from Thailand of the past to today's audiences. It's not just Thai filmmakers who help to give voice to Thailand's rich culture. Over the last ten years, international filmmakers have increasingly chosen Thailand as a setting for their films. Last year, there were over seven hundred foreign productions filmed in Thailand, making it a record year.
Thanks to the skills and talents of both Thai and international filmmakers, this year the Sound of Siam will be heard and enjoyed at this festival and at other festivals and cinemas across the globe. We hope that the Sound of Siam can bring you all a little closer to Thailand. Ladies and gentlemen, I wish you all a most enjoyable evening here at the Thai Night Reception.
จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงที่นำบทเพลงอยากหยุดเวลา เพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องพี่มากพระโขนงมาเรียบเรียงเพลงใหม่ ผสมเสียงดนตรีไทย ขับร้องโดยตั้มวราวุธ เพื่อถ่ายทอดศักยภาพของประเทศไทย และความงดงามของสถานที่ต่างๆ พร้อมกับทอดพระเนตรวิดีทัศน์ภาพรวมของอุตสาหกรรมบันเทิงของไทยที่พัฒนาไปอย่างต่อเนื่อง สร้างสรรค์งานที่มีคุณภาพและเป็นที่ยอมรับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา รายได้จากการจำหน่ายบัตรชมภาพยนตร์เติบโตขึ้นเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นมูลค่าประมาณ สองพัน ล้านบาท เพิ่มจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งมีมูลค่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท อุตสาหกรรมภาพยนตร์จึงเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ มีมูลค่าสูงถึง สองพันสองร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ ก่อให้เกิดการจ้างงานกว่า แปดหมื่นหกพัน งาน นอกจากนี้ยังมีความพร้อมในการเป็นผู้ผลิตคอนเทนต์และศูนย์กลางด้านโปรดักชั่น โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปในการพระราชทานเพลิงศพหม่อมหลวงตวงสนิทวงศ์ณ เมรุวัดเทพศิรินทราวาสหม่อมหลวงตวงสนิทวงศ์เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เป็นบุตรของพลตรีหม่อมสนิทวงศ์เสนีหรือหม่อมราชวงศ์ตันสนิทวงศ์กับท่านผู้หญิงแพ้วสนิทวงศ์เสนีสำเร็จการศึกษาจากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและสาขารัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยปารีสประเทศฝรั่งเศส รวมทั้งได้รับประกาศนียบัตรด้านวรรณคดีและภาษาฝรั่งเศสจากมหาวิทยาลัยซอร์บอน จากนั้นเข้าทำงานที่สถานทูตไทยประจำกรุงปารีสแล้วลาออกไปทำงานกับบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนตำแหน่งผู้จัดการดูแลสาขาประจำประเทศเวียดนามและเป็นผู้จัดการประชาสัมพันธ์คนแรกที่โรงแรมดุสิตธานีนอกจากนี้ยังดำรงตำแหน่งต่างๆของสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม ด้านครอบครัวสมรสกับคุณหญิงรังสีนพดลยุคนมีบุตรธิดารวมสี่คนหม่อมหลวงตวงสนิทวงศ์ถึงแก่กรรมด้วยโรคปอดอักเสบติดเชื้อเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สิริอายุได้ เจ็ดสิบแปด ปี ตลอดทั้งวันนี้ที่ศาลาศิริราชร้อยปีโรงพยาบาลศิริราชมีคณะบุคคลต่างๆและประชาชนจำนวนมากเดินทางไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายขอให้พระองค์ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงอาทินายธานินทร์ไกรวิเชียรองคมนตรีและคณะนายสุเมธตันติเวชกุลเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาหม่อมหลวงจิรพันธ์ทวีวงศ์เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและเจ้าหน้าที่นายเลิศวิโรจน์โกวัฒนะอธิบดีกรมชลประทานพร้อมคณะผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการและผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมเหล่ากาชาดจังหวัดนายวุฒิชัยกปิลการอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พร้อมผู้บริหารและนิสิตนายชัยสิทธิ์ราชูธรรมประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดินพร้อมด้วยคณะกรรมการและผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนายทัชพลกาญจนกูลรักษาการผู้อำนวยการธนาคารออมสินพร้อมคณะเจ้าหน้าที่และนายพลากรสมสุวรรณกรรมการผู้จัดการสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารนักแสดงและผู้ประกาศข่าว จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ